สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนาย...อั๊ยซ์และ OverclockZoneTV ในวันนี้ เรื่องราวของเราในวันนี้ครับ เกี่ยวกับเมนบอร์ดบอกไว้ก่อนเลยครับ แต่เป็นเมนบอร์ดที่ไม่ใช่ชิปเซ็ต B85 Z87 อันนั้นมันเคยมาแล้วแล้วมาเยอะแล้วด้วย วันนี้ครับเป็น 87 เหมือนกันแต่เป็น H Series เป็น H87 เป็นตัวแรกครับที่เป็น H Series ที่เข้ามาหาที่นี่ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้ไปตกหล่นอยู่ที่ไหนหรือเปล่า อ่ะ กับตัวนี้เลยครับ ASRock H87 Fatal1ty Gaming Gear Performance Series และแน่นอนครับ ASRock มาพร้อมกับเทคโนโลยี A-Style มีอะไรบ้างหลายๆคนคงรู้แล้ว แต่ผมจะบอกและย้ำไว้เหมือนเดิมครับ 1 คือ Priority Sound 2 คือ Home Cloud 3 คือ HDMI Input นะครับ มันจะมี Input Output มานะครับ ตัวนี้พิเศษครับ มี Key Master มาให้ด้วย คืออะไรเดี๋ยวจะบอกในตอนท้ายครับผมทิ้งท้าย 2 อย่างนะครับสำหรับ Key Master กับตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า XSplit มัน 2 อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะสรุปในตอนท้ายให้ฟังว่าคืออะไร ทีนี้มาดูตัวเมนบอร์ดกันเลยว่า Fatal1ty จาก ASRock ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง ดู bundle กันก่อนแหมคราวที่แล้วมีคนชอบใจ bundle อย่างแรกครับ ชุดสมุดคู่มือหรือว่า manual พร้อมกับแผ่น DVD Software Driver สาย SATA ครับ 6 Gigabit per sec สีดำ 4 เส้น ฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel อีก 1 อัน ฝา Back IO Panel สำหรับพอร์ต USB 3.0 เท่านี้ครับสำหรับ bundle นะฮะ ทีนี้ มาแกะถุง ดูหน้าตาของมันกันบ้าง ตัวเมนบอร์ดใส่มาในห่อ พลาสติกกันไฟฟ้าสถิต ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะบอกว่าใส่ถุงพลาสติกอย่างดี โดน พร้อมกับโฟม 1 อันนะครับ เป็นถาดรองมาในตัวแบบนี้ หน้าตาของมันครับ มาดูใกล้ๆกันเลย PCB ของ H87 Fatal1ty ตัวนี้นะครับเป็นสีดำ เป็นดำเงาอมน้ำตาลนะ ASRock ชอบใช้ PCB สีแบบนี้ Form Factor ของมันครับเป็น ATX ปกติทั่วๆไปเลย สีสันโดยรวมแล้ว เป็นดำกับแดงแน่นอนครับ เพราะมันคือ Fatal1ty มันต้องเป็นดำกับแดง จะเป็นเขียวเหลืองแบบแท็กซี่ไม่ได้ Socket CPU เนี่ยเป็น LGA1150 เหมือนกับ Z87 แล้วก็ B85 ทุกประการนะครับ รองรับ i3 i5 i7 Intel Core i Gen 4 นั่นเองนะครับ ดูด้านล่างนี้ผมเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันสำหรับ Pin Socket CPU นะครับฝาล็อก CPU เนี่ยเป็นดำรมดำนะครับเป็นโครมดำประมาณนั้น ภาคจ่ายไฟของ CPU อยู่ทางด้านข้างนี้เป็นส่วนมากนะครับ ด้านข้างนี้ 6 เฟส และด้านบนนี้อีก 2 เฟส ทั้งหมด 8 เฟส MOSFET ทุกตัวครับ ทางด้านข้างนี้นะครับ 6 ตัวนี้ จะมี heatsink ทำการระบายความร้อนอยู่เป็นมิเนียมสีดำ ส่วน 2 เฟสด้านบนนี้ไม่มี heatsink ระบายสำหรับ MOSFET นะครับ สังเกตกันดีๆครับ บน heatsink MOSFET CPU เนี่ยจะมีโลโก้เขียนเอาไว้ว่า Performance Series นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ของ Fatal1ty อีกทีหนึ่ง นะอยู่ด้านบนนี้ ขยับมาทางขวาเลยครับ ตรงนี้คือปลั๊กไฟเลี้ยงของ CPU เป็นแบบ 8 pin 1 หัว ตรงนี้เขาบอกว่าขา pin ที่ทำการ เป็นช่องทางการเดินของไฟเนี่ย สามารถลดการสูญเสียของค่าพลังงานไฟได้ประมาณ 23% ตรงนี้ ด้านขวาของตัวบอร์ดครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงสีดำตรงนี้ 24 pin ATX นั่นเองไฟเลี้ยงให้กับเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็สล็อตแรมเป็นสีดำตัดกับสีแดง 4 สล็อตตรงนี้ครับ 32 กิก แต่ที่น่าเสียดายครับ ชิปเซ็ต H87 เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเป็น Z87 เนี่ยมันจะได้ bus 3,000 นะครับ โดยการันตี แต่ H87 เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ประมาณ bus 1,600 1,700 1,800 ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อเสียของ H87 Expansion Slot ครับ นี่เลยตามนี้ดำตัดกับแดงแล้ว แต่เรามาดูตัวที่สำคัญเวลาเราใช้งานกับการ์ดจอก่อนละกัน มีมาให้ 2 สล็อต นะฮะ ด้านบนนี้ครับ PCI Express X16 3.0 สล็อตล่างครับ PCI Express X16 2.0 ถ้าทำการต่อ Crossfire นะครับ ด้านบนจะเป็น 8x ด้านล่างจะเป็น 4x ถ้าตัวเดียวก็สล็อตบนเลยครับ เต็มๆ 16x นะครับ ส่วนนี้ครับ เล็กๆ สั้นๆ เป็น PCI Express X1 เป็นปลายปิดทั้ง 2 สล็อตเลย และสุดท้ายครับ PCI ธรรมดาอีก 3 สล็อต เผื่อใครมี sound card เก่าๆ แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ ทางด้านขวานี่ครับ Heat Sink เป็นอลูมิเนียมสีดำ มีโลโก้เขียนว่า Fatal1ty Gaming Gear ภายใต้ Heat Sink ตัวนี้เนี่ยมีชิปเซ็ต H87 Control ทุกอย่างเลยครับ รวมไปถึง Intel Graphics HD ด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ 2 เม็ดนี้นะครับ มันคือ ROM BIOS BIOS ของเมนบอร์ดตัวนี้เป็น Dual BIOS นะครับ ASRock ยังคงเก็บเอาไว้อยู่ ด้านบน เดี๋ยวขึ้นมานิดนึง ใกล้ๆกับ ATX 24 pin นี่คือพอร์ต Internal USB 3.0 ครับ ต่อออกหน้าเคสได้ 2 พอร์ต และลงไปด้านล่างเลยครับ สีแดงๆทั้ง 6 พอร์ตนี้เป็น SATA 3.0 6 Gigabit per sec ทั้งหมดให้มา 6 พอร์ต มาดูที่ Back I/O Panel กันบ้างครับ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะซ้ายสุดเลย ด้านบน 2 พอร์ตนี้ USB 2.0 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดก็ได้ ด้านล่างครับ สีม่วงๆแบบนี้ครับ คีย์บอร์ดอย่างแน่นอนนะฮะ ขวามาครับ ขวามาเลยครับ D sub ครับ VGA 15 pin สีดำตรงนี้ ด้านล่างคือ DVI-D นะครับ 1 พอร์ต ด้านขวานี้ อันนี้คือ HDMI เป็น Output นะครับตรงนี้ ด้านบน USB ตรงนี้เขาเรียกว่า Fatal1ty Mouse Port ผมว่ามันน่าจะใช้ควบคู่กับตัว Keymaster ซึ่ง Keymaster อะไร เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ด้านขวาครับ USB 3.0 อีก 2 พอร์ต และด้านล่างคือ HDMI Input นะครับ อันนี้ Output อันนี้ Input Out In Out In ขวามาครับ USB 3.0 อีก 2 พอร์ต และด้านบนคือ RJ45 ครับ เป็น Intel Gigabit LAN สุดท้ายด้านขวาครับผม Audio Jack ของ Purity Sound 8 Channel และด้านล่างครับ SPDIF Purity Sound อยู่ทางด้านนี้ นี่คือฝาที่ทำการครอบชิป Purity Sound อยู่ จาก ASRock ครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ ASRock เรียกว่า A-Style คือ Purity Sound หนึ่งใน A-Style ASRock H87 Fatal1ty Gaming Gear Performance Series ชื่อยาวโคตรนะฮะ บอร์ดก็สวยงามดีตามแบบฉบับของ Fatal1ty เขาคือสีแดงดำ ทีนี้ครับผมขอหยิบตัว Keymaster กับตัว XSplit มาให้ฟังว่าคืออะไร เอา Keymaster ก่อน Keymaster เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่น่าจะเหมาะสมกับคนที่เอาไว้เล่นเกม เขาเรียกแบบหนึ่งว่าโหมด Sniper นะครับ มันจะสมมุติว่าเราเข้าสู่โหมด Sniper ซูมวูบเข้าไปปุ๊บจะยิงคู่ต่อสู้เนี่ย มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับทำการเซตเป็น short key ได้ประมาณนั้น จากซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่เราเคยสะบัดเมาส์ปุ๊บ มันก็จะตามมือเราเลย แต่ทีนี้แหละถึงเราสะบัดเมาส์เยอะขนาดไหน มันก็จะไปช้าทำให้เราเล็งที่ headshot ได้ง่ายขึ้น อันคือ Key Master หรือว่า Sniper Mode นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ XSplit XSplit เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับทำการ Capture ภาพเคลื่อนไหว Capture วิดีโอ Capture ทีวีสดที่เราเข้ามาดูใน Computer ของเราเนี่ยได้เลยนะครับ อันนี้คือ XSplit นะฮะอย่าลืมนะครับ ASRock ตอนนี้มาพร้อมกับ A-Style มีอะไรบ้างพูดไปแล้วนะครับ ส่วน 555 X Fast USB LAN RAM ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม นะฮะ โอเคครับ ผมได้ยินมาคร่าวๆว่า Fatal1ty ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 4,000 3,000 แฟร์ๆไม่ถึง 4,000 ดีนะครับ ลองไปค้นหาดูราคาดูก็แล้วกัน วันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณทาง ASRock Thailand ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เรา ถึงจะช้าไปนิดไม่เป็นไรนะครับ ติดตามครับผลการทดสอบเร็วๆนี้อย่างแน่นอนในส่วนการรีวิวที่หน้าเว็บ overclockzone.com ของเรา ลากันไปก่อนพบกันใหม่เทปถัดไป ติดตามครับเรามีอะไรให้รับชมดีๆอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ